ตอนที่สอง ท่านจะเร่งรีบขุดหลุมไปทำไม นายสุนันทะตอบคำถามโดยไม่เงยหน้าขึ้นดูว่า เราขุดหลุมจะฝังพระโอรสของพระราชา เพราะพระโอรสเป็นง่อยเป็นใบ้และหูหนวก พระราชาตรัสสั่งให้ฝังเสีย จะได้ไม่เป็นอันตรายแก่บ้านเมือง พระเตมีจึงตรัสว่า เราไม่ได้เป็นใบ้ไม่ได้หูหนวกและไม่ได้ง่อยเปี้ย จงเงยขึ้นดูเราเถิด ถ้าท่านฝังเราเสียท่านก็จะประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นธรรม นายสารถีเงยขึ้นดูแล้วเห็นพระเตมีก็จำไม่ได้จึงถามว่า ท่านเป็นใคร ท่านมีรูปร่าง งามราวกับเทวดา ท่านเป็นเทวดาหรือ หรือว่าเป็นมนุษย์ ท่านเป็นลูกใคร ทำยังไงเราจึงจะรู้จักท่าน พระเตมีตอบว่า เราคือพระเตมีกุมารโอรส พระราชาผู้เป็นนายของท่าน ถ้าท่านฝังเราเสีย ท่านก็จะได้ชื่อว่าทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม พระราชาเปรียบเหมือนต้นไม้ ตัวเราเปรียบเหมือนกิ่งไม้ ท่านได้อาศัยร่มเงาไม้ ถ้าท่านฝังเราเสีย ท่านก็จะได้ชื่อว่าทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม นายสารถียังไม่เชื่อว่าเป็นพระกุมารที่ตนพามา พระเตมีทรงประสงค์จะให้นายสารถีเชื่อ จึงตรัสอธิบาย ทรงอธิบายว่า ผู้ไม่ทำร้ายมิตร จะไปที่ใดก็มีคนคบหามาก จะไม่อดอยาก ไปที่ใดก็มีผู้สรรเสริญบูชา โจรจะไม่ข่มเหง พระราชาไม่ดูหมิ่น จะเอาชนะศัตรูทั้งปวงได้ ผู้ไม่ทำร้ายมิตรเมื่อมาถึงบ้านเรือนของตน หมู่ญาติและประชาชนจะพากันชื่นชม ยกย่องผู้ไม่ทำร้ายมิตร ย่อมได้รับการสักการะ เพราะเมื่อสักการะท่านแล้วย่อมได้รับการสักการะตอบ เมื่อเคารพบูชาท่านแล้วย่อมได้รับการเคารพตอบ ผู้ไม่ทำร้ายมิตรย่อมรุ่งเรือง เหมือนกองไฟรุ่งโรจน์ดังเทวดา เป็นผู้มีมิ่งขวัญสิริมงคลประจำตนอยู่เสมอ ผู้ไม่ทำร้ายมิตรจะทำการใดก็สำเร็จผล โคจะมีลูกมาก หว่านพืชลงในนาก็จะงอกงาม แม้จะพลัดตกเหว ตกจากภูเขา ตกจากต้นไม้ ก็จะไม่เป็นอันตราย ผู้ไม่ทำร้ายมิตร ศัตรูไม่อาจข่มเหงได้ เพราะเป็นผู้มีมิตรมาก เปรียบเหมือนต้นไทรใหญ่ที่มีราก ติดต่อพัวพัน ลมแรงก็ไม่อาจทำร้ายได้ นายสารถีได้ยินพระเตมีตรัสยิ่งเกิดความสงสัย จึงเดินมาดูที่ราชรถก็ไม่เห็นพระกุมารที่ตนพามา ครั้นเดินมากลับมาพิจารณาพระเตมีอีกครั้งก็จำได้จึงทูลว่า ข้าพเจ้าจะพาพระองค์กลับวัง ขอเชิญเสด็จกลับไปครองพระนครเถิด พระเตมีตรัสตอบว่า เราไม่กลับไปวังอีกแล้ว เราได้ตัดขาดจากความยินดีในสมบัติทั้งหลาย เราได้ตั้งความอดทนมาเป็นเวลาถึงสิบหกปี อันราชสมบัติทั้งพระนครและความสุขความรื่นเริงต่างๆ เป็นของน่าเพลิดเพลิน แต่เราไม่ปรารถนาจะหลงอยู่ในความเพลิดเพลินนั้น ไม่ปรารถนาจะกระทำบาปอีก เราจะไม่ก่อเวรให้เกิดขึ้นอีกแล้ว นับแต่นี้เราพ้นจากภาระนั้นแล้ว เพราะพระบิดาพระมารดาปล่อยเราให้พ้นจากราชสมบัติมาแล้ว เราพ้นจากความหลงไหลในกิเลสทั้งหลาย เราจะขอบวชอยู่ในป่านี้แต่ลำพัง เราต่อสู้ได้ชัยชนะในจิตในใจของเราแล้ว เมื่อตรัสดังนั้นพระเตมีกุมารก็มีความชื่นชมยินดีอย่างยิ่ง จึงรำพึงกับพระองค์เองว่า ผู้ที่ไม่ใจเร็วด่วนได้ผู้มีความอดทน ย่อมได้รับผลสำเร็จด้วยดี นายสุนันทสารถีได้ฟังก็เกิดความยินดี ทูลพระเตมีว่าจะขอบวชอยู่กับพระเตมีในป่า แต่พระองค์เห็นว่าหากนายสารถีไม่กลับไปเมือง จะเกิดความสงสัยว่าพระองค์หายไปไหน ทั้งนายสารถีราชรถ เครื่องประดับทั้งปวงก็สูญหายไป ควรที่นายสารถีจะนำสิ่งของทั้งหลาย กลับไปพระราชวัง ทูลเรื่องราวให้พระราชาทรงทราบเสียก่อน แล้วจึงค่อยกลับมาบวชเมื่อหมดภาระ นายสุนันทะจึงกลับไปกราบทูลพระราชาว่า พระเตมีกุมารมิได้วิกลวิการ แต่ทรงมีรูปโฉมงดงาม และตรัสได้ไพเราะ เหตุที่แสร้งทำเป็นคนพิการ ก็เพราะไม่ปรารถนาจะครองราชสมบัติ ไม่ปรารถนาจะก่อเวรทำบาปอีกต่อไป เมื่อพระราชาและพระมเหสีได้ทรงทราบก็ทรงปลื้มปิติยินดี โปรดให้จัดกระบวนไปรับพระเตมีกลับจากป่า ขณะนั้นพระเตมีทรงบวชแล้วประทับอยู่ใน บรรณศาลาซึ่งเทวดานิมิตไว้ให้ เมื่อพระบิดาพระมารดาเสด็จไปถึง พระเตมีจึงเสด็จมา ตอบรับทักทายปราศัยกันด้วยความยินดี พระราชาเห็นโอรสบวชเป็นฤาษี เสวยใบไม้ลวกเป็นอาหารและประทับอยู่ลำพังในป่า จึงตรัสถามว่าเหตุใด จึงยังมีผิวพรรณผ่องใส ร่างกายแข็งแรง พระเตมีตรัสบอกพระบิดาว่า อาตมามีร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณสดใส เพราะไม่ต้องเศร้าโศกถึงอดีต ไม่ต้องรอคอยอนาคต อาตมาใช้ชีวิตให้เป็นไปตามที่สมควรในปัจจุบัน คนพาลนั้นย่อมซูบซีด เพราะมัวหมองโศกเศร้าถึงอดีต เพราะมัวรอคอยอนาคต พระราชาตรัสตอบว่าลูกยังหนุ่มยังแน่นแข็งแรง จะมามัวอยู่ทำอะไรในป่ากลับไปบ้านเมืองเถิด กลับไปครองราชสมบัติ มีพระโอรสธิดา เมื่อชราแล้วจึงค่อยมาบวช พระเตมีตรัสตอบว่าการบวชของคนหนุ่มย่อมเป็นที่สรรเสริญ ใครเล่าจะนอนใจได้ว่ายังเป็นหนุ่ม ยังอยู่ไกลจากความตาย อายุคนนั้นสั้นนัก เหมือนอายุของปลาในเวลาที่น้ำน้อย พระราชาตรัสขอให้พระเตมีกลับไปครองราชสมบัติ ทรงกล่าวชักชวนให้นึกถึงความสุขสบายต่างๆ พระเตมีจึงตรัสตอบว่า วันคืนมีแต่จะล่วงเลยไป ผู้คนมีแต่จะแก่เจ็บและตาย จะเอาสมบัติไปทำอะไร ทรัพย์สมบัติและความสุขทั้งหลาย เอาชนะความตายไม่ได้ อาตมาพ้นจากความผูกพันทั้งหลายแล้ว ไม่ต้องการทรัพย์สมบัติอีกแล้ว เมื่อพระราชาได้ยินดังนั้น จึงเห็นประโยชน์อันใหญ่ยิ่งในการออกบวช ทรงประสงค์ที่จะละทิ้งราชสมบัติออกบวช พระมเหสีและเสนาข้าราชบริพารทั้งปวง รวมทั้งบรรดาประชาชนทั้งหลายในเมืองพาราณสี ก็พร้อมใจกันออกบวช บำเพ็ญเพียรโดยทั่วหน้า เมื่อตายไปก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ พ้นจากความผูกพันในโลกมนุษย์ ทั้งนี้เป็นด้วยพระเตมีกุมารทรงมีความอดทนมีความตั้งใจอันมั่นคงแน่วแน่ในการที่จะไม่ก่อเวรทำบาป ทรงมุ่งมั่นอดทนจนประสบผลสำเร็จดังที่หวัง เหมือนดังที่ได้ทรงรำพึงว่า ผู้ที่ไม่ใจเร็วด่วนได้ ผู้ที่มีความอดทนย่อมได้รับผลความสำเร็จด้วยดี พระเจ้าสิบชาติ ในชาติที่หนึ่งพระเตมีย์ใบ้ได้จบบริบูรณ์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมที่เป็นกำลังใจ ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ โปรดติดตามตอนต่อไป